แล้วขวดของเราคควายข้างนา คนขึงขังคอละข้างข้างขวาคนนูใจกล้าชดชานใจดีชดชิงตีดังชดช้างวิ่งหนี
เออ
โซโซ่ลาบที่
เออ
เชื้อกระชื่อคู่กันยอหญิงโสภาแล้วได้ยาสวมพันทปะตักหนหัน เธอฐานเข้ามาลง
ขอ อ่า
ชนะมันโทหน้าขาวโทท่าเดินย่องโดเนไม่มอง
ดอเด็ก
โดเด็กต้องนิมนต์ตัวเต่าหลังตุ้ง
ขอถุง
ตัวหนูขอขวาย
ต่อเต่าหลังธงถูกแล้วขอถุง
อ่ะ ขอถุง
แบกขน มหาอดทน
ทอทง
ทอทงคนนิยม
นอหนู
ขอควายบอใบไม้พับผมปอปลาตากลมฮอทุกคู่ตาโต
บอใบ เนี่ยกลมมีรอเรือ